คือ จริงๆ เรื่องราวของผมกับการสร้างบ้านค่อนข้างเยอะมาก หมายถึงว่ามันมีปัญหานิดๆหน่อยๆ
เป็นยังไงบ้างฮะ ครับ
ก่อนที่จะมาเจอ Landy Home นะครับผม แต่ด้วยความโชคดีของผมนะฮะก็
ครับ
ไปเห็นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่
อา
อยู่ตรงเลียบทางด่วนนะครับผม แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนผายมือ แล้วก็มีรูปบ้านอยู่ตรงข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็บอกว่า
<chuckles>
รับสร้างบ้าน
เก็บ จำได้ทุกอย่างเลยครับ
นะฮะ ผมจำได้เพราะตอนนั้น อย่างที่บอกว่ามีปัญหานิดหน่อยกับการสร้างบ้านนะครับ
อ้อ
แล้วก็ทาง Landy Home ก็มาช่วยสร้างฝันเติมฝันนะฮะ
อืม
ก่ออิฐก่อปูนอะไรให้มันเข้ามาเป็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ครับ อื ม คุณฝ้ายครับผมอยากจะให้คุณฝ้ายเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการพลิกโฉม Landy Home สาขาลาดพร้าวให้เป็นศูนย์รับสร้างบ้านแบบครบวงจรสักเล็กน้อยว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็จาก ผู้บริโภคที่พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะก็จากนี้ก็ไม่ได้แค่ต้องการการมาซื้อสินค้าหรืออะไรแต่ต้องการประสบการณ์ที่ดีในการมาซื้อสินค้าประสบการณ์ที่พิเศษที่น่าจดจำนะคะดังนั้นน่ะเราก็เลยเป็นบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยที่เล็งเห็นตรงนี้นะคะอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยมาสร้างบ้านเนี่ยที่ดีนะคะก็เลยทุ่มงบกว่า30ล้านเนี่ย เพื่อเนรมิตโชว์รูมที่สาขาลาดพร้าวของเราเนี่ย
ครับ
ขึ้นมานะคะโดยหลักการก็คืออยากจะรวมทุกอย่างที่ทาง Landy Home เนี่ยมีทั้งผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ ในหมวดหมู่ของ Trendy Home
ครับ
นะคะในระดับ2ล้านบาทขึ้นไป
อืม
จนถึงในหมวดหมู่ของ Landy Grand
ครับ
ที่ถึง 20-60 ล้าน
ครับ
นะคะมาอยู่ในเป็น one stop อยู่ที่โชว์รูมที่แห่งนี้ค่ะ
อื มแล้วทีนี้เนี่ยผมอยากจะสอบถามต่อเนื่องนะครับว่าความพิเศษหรือว่าที่เป็นไฮไลท์เลยของ Landy Home สาขาลาดพร้าวเนี่ยเขามีความพิเศษอย่างไรบ้างครับคุณฝ้ายที่สาขานี้ครับ
ก็จริงๆสาขานี้เราก็ปรับขนาดด้วยใหญ่ขึ้นนะคะเป็นเท่าตัวก็ตอนนี้ก็อยู่ที่น่าจะ500กว่าตารางเมตรเลยนะคะสำหรับชั้น3ของเรา
ใหญ่ขึ้นนะครับ อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะรวมอย่างที่บอกตอนแรกก็คือจะรวม ทุกผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Landy Home เนี่ยกับนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาให้ลูกค้าเนี่ยมาแล้ว ตอบโจทย์หมดเลย
อืม
อาจจะงบประมาณเท่าไหร่หรือจะมีความต้องการอะไรสามารถมาดูได้ที่นี่เพราะว่ามีโมเดลให้เลือกเป็น100แบบ
ครับ อืมครับ
นะคะแล้วก็มีโมเดลตั้งแต่ระดับTrendy Home 2 ล้าน
ครับ
ถึง8 ล้าน
2 ล้านถึง8ล้าน Trendy Home นะครับ
Landy Home 8 ล้านถึง20ล้านหรือแม้กระทั่งตัว
ครับ อืม
Landy Grand
Landy Grand
20 ล้านถึง60ล้าน
ครับ
แล้วตัว Landy Grand เนี่ยในโชว์รูมนี้ก็จะพิเศษด้วยเพราะว่าเราก็จะมีโซน
อืม
VVIP สำหรับกลุ่มลูกค้าที่
อ๋อเหรอครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนเป็นเล้าส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเล้าส์ค่ะมีเครื่องดื่มมีบาร์น้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีทีมสถาปนิกที่
อ๋อเอาเป็นเล้าใช่อย่างเงี้ยฮะ ครับ
ดูแลคอยแนะนำแบบบ้าน
อื
แบบบ้านหรูแบบบ้าน
ม
Landy Grand เนี่ยโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
นะคะในงานนี้
ครับแล้วทีนี้ครับคือด้านบนชั้น3เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านได้มีโอกาสขึ้นไปชมแล้วใช่ไหมครับแล้วบางท่านสงสัยว่า Cap Plus คืออะไรเห็นบอกมีโซน Cap Plus ด้วย
ใช่
ครับ
ก็Cap Plus เนี่ยคือนวัตกรรมล่าสุดของเราเลยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ
ครับ
1-2 ปีที่แล้วนะคะ
1-2 ปีที่แล้ว Cap Plus เพิ่งเกิดนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็เป็นนวัตกรรมที่จริงๆต้องบอกเลยว่าทุกบ้านเนี่ย
ครับ
ที่เปิดแอร์นอนเนี่ยต้องมีเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ทำให้คุณเนี่ยนอนหลับแล้ว ได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่
อืมนอนแบบมีคุณภาพว่ายังไงอย่างนั้นนะฮะ
นอนหลับอย่างมีคุณภาพนะคะแล้วมันทำให้ถ้าอากาศดีเนี่ย
ครับ ครับ
สุขภาพเราก็ดี
อืมฮะ
นะคะซึ่งเป็นอะไรที่เลยเราต้องอยากสร้าง awareness ให้กับกลุ่มลูกค้าที่มีบ้านแล้วนอนเปิดแอร์ก็เลยมีโซน
ครับ
Cap Plus ขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้
อื
เนี่ยจะได้ test ได้เลยว่าเข้ามานั่งแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยอยู่ในห้องอย่างเงี้ย
มฮะ อากาศข้างใน ฮะ
อากาศเนี่ยคุณภาพมันตกทันทีหลังจากที่คุณนั่งไปผ่านไปไม่กี่นาที
อืม ครับ ครับ
จำลองเหมือนคุณอยู่ในห้องนอนในบ้านเงี้ย
อ๋อฮะนี่คือโซนนวัตกรรม
ค่ะ
Cap Plus นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เองก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับขอขอบพระคุณครับพี่ฝ้ายกับพี่โจนะครับขอขอบพระคุณครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับนอกเหนือจากคณะท่านผู้บริหารแล้วครับวันนี้เรามีนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถเซเลบของเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณเดชน์ คูกิมิยะครับ คุณณเดชน์สวัสดีครับสวัสดีครับหล่อทะลุจอมากอ่ะปรบมือสักหนึ่งครั้งครับคุณณเดชน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง
ตื่นเต้นไหมฮะวันนี้ครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับ
ครับ
ตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้ว มาที่นี่บ่อยมากเหมือนกัน
อืมอ๋อจริงเหรอ
นะฮะ ครับเพราะว่าจริงๆผมที่ทำอยู่ก็ทำบ้านกับ
อ๋อ
Landy Home ด้วย
นี่ไงล่ะวันนี้ถึงเชิญคุณณเดชน์มา
นะฮะจริงก็เป็นลูกค้าแต่วันนี้มาในฐานะของ แขกรับเชิญพิเศษนะครับผมก็ดีใจตื่นเต้นครับ
โอเค คำถามแรกขออนุญาตถามง่ายๆก่อนนะครับคุณณเดชน์ครับ
ผม ครับ
ในฐานะที่คุณณเดชน์เนี่ยมาเลือกรับสร้างบ้านกับ Landy Home แบบบ้านแบบไหนที่คุณณเดชน์เลือกไปหรือว่าแบบบ้านในใจในฝันเลยช่วยเล่าให้เราฟังสักเล็กน้อยฮะ
คือ จริงๆเรื่องราวของผมกับการสร้างบ้านค่อนข้างเยอะมากหมายถึงว่ามันมีปัญหานิดๆหน่อยๆ
เป็นยังไงบ้างฮะ ครับ
ก่อนที่จะมาเจอ Landy Home นะครับผมแต่ด้วยความโชคดีของผมนะฮะก็
ครับ
ไปเห็นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่
อ๋อ
อยู่ตรงเลียบทางด่วนนะครับผมแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนผายมือแล้วก็มีรูปบ้านอยู่ตรงข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็บอกว่ารับสร้างบ้าน
เก็บ จำได้ทุกอย่างเลย
นะฮะ ผมจำได้เพราะตอนนั้น อย่างที่บอกว่ามีปัญหานิดหน่อยกับการสร้างบ้านนะครับแล้วก็ทาง
อ๋อ
Landy Home ก็มาช่วยสร้างฝันเติมฝันนะฮะ
อืม
ก่ออิฐก่อปูนอะไรให้มันเข้ามาเป็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคุณณเดชน์น่าจะเจอปัญหาการกับสร้างบ้านมาเยอะ
ครับผมเยอะมากครับผม
มีอะไรอยากจะแชร์ให้เราฟังสักเล็กน้อยไหมครับสำหรับคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านอยู่
<laughs> ฮะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเวลาจะทำอะไรเนี่ยผมว่ามีปัญหาอยู่แล้วแหละ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่า คนที่อยู่ข้างๆเราหรือว่าอยู่ใน สิ่งแวดล้อมเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเจอคนที่ดี คนที่คุยกันแล้วข้อตกลง 1 2 3 4 ครบหมดทุกอย่าง
ครับ
นะครับผมเคลียร์กันตั้งแต่แรกจนจบ ผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเดินไปด้วยกันด้วยความสุข จะมีอะไรส่วนมากก็จะมีแต่แบบอะไรนิดๆหน่อยๆปัญหาเล็กๆอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อืม ครับ
แต่ถ้าเราได้ทำงานหรือว่าเราได้มีพูดง่ายๆก็มี Landy Home เข้ามาช่วยดูแล
อื
อันนี้คือ
ม
ตั้งแต่ Landy Home เข้ามาดูแล อันนี้คืองานการก่อสร้างค่อนข้างไหลลื่นมากๆครับผมแล้วก็เรารู้สึกมั่นใจใน
อ้อครับ
branding ของ Landy Home
ครับ
บางครั้งอย่างที่บอกว่าไม่ได้มีโอกาสไปตรวจงานเขาก็ทำแบบฟอร์มทุกอย่างมาให้เราดู
อืม อ๋อนี่ครับคือ
เราก็รู้สึกสบายใจ
ครับ
นะฮะแล้วก็เลยกล้าที่จะบอกต่อ
อืม
ว่าเราทำบ้านกับใคร ผมว่าเราก็รู้สึกมั่นใจด้วยที่เราจะได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น
อื
มั่นใจที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้น
ม ครับ
อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ครับ
คำแนะนำของคุณณเดชน์ก็คือว่าคือการสร้างบ้านเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็โอกาสครั้งนี้คืออยากให้เลือกความเป็นมืออาชีพที่สุดก็แล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของบริษัทรับสร้างบ้าน
ครับผม
นะฮะอย่างเช่น Landy Home เป็นต้นนะครับ
Landy Home คือโจทย์สุดท้ายที่เราจะเลือกเวลาเราสร้างบ้าน
ครับ ครับ
นะเพราะว่าผมคิดว่าหนึ่งก็คือมีชื่อเสียง
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกฮะ ป้ายบิลบอร์ดเริ่มขนาดนั้น
คือใหญ่มากครับ
<laughs> คือถ้าไม่เด็ดจริงไม่ดีจริงก็เขาก็คงไม่โฆษณาเขาขนาดนั้นเพราะแล้วก็เราก็ได้สัมผัสมาแล้วว่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
Landy Home ก็ได้ตอบโจทย์ของเราตรงนั้นจบครับผม
อืมคือทุกๆอย่างที่ดูแลเนี่ยครับ take care เป็นอย่างดีคุณณเดชน์ถึงเลือก Landy Home นะครับขอเสียงปรบมือดังๆเล
ขอบคุณครับ
ย